การนำเสนอข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ผู้จัดทำข้อตกลง นายฉลาดอาสนาม ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเกษตรศิลปวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิเขตสอง โรงเรียนเกษตรศิลปวิทยา เป็นสถานศึกษาที่จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับปฐมวัย ประถมศึกษา และมัธยมศึกษาตอนต้น ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งภาระงาน ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์นวัตกรรม ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย และด้านการพัฒนาตนและวิชาชีพ เป็นไปตามกกสกำหนด การปฏิบัติการสอนร่วมกับครูประจำชั้น ครูประจำวิชา สังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอนร่วมกับครู เป็นผู้นำกิจกรรม นายฉลาดอาสนาม ปฏิบัติการสอนร่วมกับครูประจำชั้น ประจำวิชา สังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอนร่วมกับครู เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ของโรงเรียน นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ กิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียน รวมจำนวน ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ จัดให้มีแผนพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาและความต้องการของโรงเรียนนักเรียนและชุมชน มีมาตรฐานเป้าหมายตัวชี้วัดในการทำงานที่ชัดเจน และใช้แผนเป็นเครื่องมือสำคัญในการบริหารจัดการคุณภาพมาตรฐานการศึกษา มีการขับเคลื่อนนโยบายและกลยุทธ์ในการพัฒนาคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน สู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ดำเนินการตามแผนงานโครงการกิจกรรมดังนี้ โครงการส่งเสริมวิชาการสานความรู้สู่ความเป็นเลิศ พัฒนาการอ่านการเขียน ภาษาไทย อ่านออกเขียนได้ ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น และนักเรียนได้แสดงศักยภาพความรู้ความสามารถและทักษะในการเข้าร่วมประกวดแข่งขันกิจกรรมระดับศูนย์เครือข่ายระดับเขตพื้นที่ระดับภูมิภาคและระดับประเทศ อาทิเช่น นักเรียนโรงเรียนเกษตรศิลปวิทยา เข้าร่วมแข่งขันวิชาการนานาชาติ โครงการส่งเสริมการแข่งขันนักเรียนด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ระดับประถมศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสอง มีผลการแข่งขันดังนี้ เด็กหญิงณัฐยาจิรจิตมีชัย นักเรียนชั้นป หก ได้รับรางวัลเหรียญทองในการสอบแข่งขันคณิตศาสตร์ระดับประถมศึกษา เด็กหญิงกัญญาพรวงเกษมศักดิ์ได้รับรางวัลเหรียญทองในการสอบแข่งขันวิทยาศาสตร์ระดับประถมศึกษา เด็กหญิงธิดารัตน์เสงลีได้รับรางวัลเหรียญทองแดงในการสอบแข่งขันวิทยาศาสตร์ระดับประถมศึกษา และเด็กชายปริญญาขึ้นนกคุ้มได้รับรางวัลเหรียญทองแดงในการสอบแข่งขันวิทยาศาสตร์ระดับประถมศึกษา และนักเรียนมีผลการทดสอบโอเน็ตรายวิชาภาษาไทยสูงกว่าระดับประเทศ และสอบเข้าศึกษาต่อในระดับสถานศึกษาได้ในระดับต้นๆ ผลที่เกิดขึ้นกับครู ครูมีความตระหนักและปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่อย่างเต็มศักยภาพ เต็มความรู้ความสามารถในการพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้นำหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี หลักธรรมาภิบาล การบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการมอบหมายงานในหน้าที่ และความรับผิดชอบแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เหมาะสมกับความรู้ความสามารถ อีกทั้งยังมีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ความสามารถในการปฏิบัติงานเพื่อพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ที่เป็นระบบและก็ต่อเนื่อง ให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาโรงเรียนสู่การเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ การดำเนินงานตามโครงการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้เข้มแข็ง ตลอดทั้งการแนะแนวทางในการช่วยเหลือนักเรียน สามารถป้องกันวิเคราะห์แก้ปัญหาส่งต่อ และก็ให้คำปรึกษา ค้นหาวิธีการช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มเสี่ยง หรือกลุ่มมีปัญหา รวมทั้งการพัฒนากลุ่มนักเรียนปกติในเบื้องต้นได้อย่างใกล้ชิด ส่งผลให้โรงเรียนมีเครือข่ายผู้ปกครอง ที่ช่วยดูแลนักเรียน และนักเรียนทุกคนมีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมวินัยนักเรียนด้วยกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีดำเนินงานกิจกรรมสะอาดชาญฉลาดคัดแยกขยะ และเด่นที่สุดก็คือนักเรียนทุกคนได้รับทุนการศึกษา และการทำประกันชีวิตผลที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา ผู้ปกครองและชุมชนมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือ ส่งเสริมสนับสนุนนักเรียนให้สามารถพัฒนาได้เต็มตามศักยภาพตามเป้าหมายที่กำหนดเอาไว้ทางด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการเสริมสร้างแรงจูงใจใฝ่สำกระตุ้นและจูงใจบุคลากรในการปฏิบัติงาน เสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่บุคลากรในการพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติงาน การพัฒนาคุณภาพมาตรฐานของโรงเรียน และเป็นผู้ที่ชี้แนะโคชชิ่งให้คำแนะนำและคำปรึกษาหารือแก่บุคลากร และส่งเสริมให้ครูและบุคลากร มีอำนาจในการตัดสินใจมากขึ้น ส่งเสริมบรรยากาศแห่งการทำงานเป็นทีม มีการนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานของครูและบุคลากรทางการศึกษา ผลที่เกิดขึ้นกับครู สร้างขวัญและกำลังใจในการพัฒนาคุณภาพ นักเรียนผ่านเกณฑ์การประเมิน มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ครูทุกคนได้รับการพัฒนาคุณภาพได้มาตรฐานตามวิชาชีพครู ผู้บริหารมีการพัฒนาระบบบริหารจัดการที่มีคุณภาพและได้มาตรฐานทางด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนเกษตรศิลปะมีการส่งเสริมให้ผู้ปกครองและชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานของโรงเรียนสร้างเครือข่ายในการพัฒนาประสานกับหน่วยงานองค์กรและบุคคลที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนเข้าร่วมกิจกรรมชุมชนช่วยเหลือชุมชนอาทิเช่นกิจกรรมจิตอาสาร่วมใจพัฒนาร่วมกับอำเภอเกษตรสมบูรณ์หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบห้า ทหารพัฒนากิจกรรมรณรงค์การต่อต้านยาเสพติดอีกทั้งการเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนได้รับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า การตรวจ เอ ที เค ร่วมกับทางโรงพยาบาลเกษตรสมบูรณ์ร่วมกิจกรรมของเทศบาลตำบลเกษตรสมบูรณ์กิจกรรมแห่เทียนพรรษา เดินป่าศึกษาธรรมชาติ กิจกรรมลูกเสือ จิตอาสาพระราชทาน ร่วมกับกศนอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ร่วมเป็นคณะกรรมการพิธีการนำคณะครูนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมสืบสานตำนานสาวบ้านแต้เป็นประจำทุกปี ส่งผลให้นักเรียนมีโอกาสได้แสดงออกถึงทักษะความสามารถ ครูเกิดองค์ความรู้ที่มีส่วนร่วมคิดร่วมทำแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับหน่วยงานอื่นทางด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา มีการเข้ารับการอบรมแสวงหาความรู้จากแหล่งข้อมูล และศึกษาดูงานเข้ารับการอบรมเกี่ยวกับการดำเนินงานบริหารจัดการตามมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน ส่งผลให้นักเรียนมีผลการพัฒนา เค พี เอ สูงขึ้น จากการดำเนินงานบริหารจัดการคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความพึงพอใจต่อผลการดำเนินงาน ชุมชน ผู้ปกครองให้ความไว้วางใจ ให้ความร่วมมือในการพัฒนาคุณภาพมาตรฐานการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ในส่วนของข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายการพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาการศึกษา ในการบริหารจัดการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงคุณภาพในสถานศึกษา บนพื้นฐานความเชื่อว่า หากการจัดการเรียนการสอนทุกระดับเป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาแล้ว สถานศึกษาแห่งนั้นก็จะกลายเป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพหรือมีความเป็นเลิศ ซึ่งมีการดำเนินการโดยวิธีวางแผนเป็นระบบครบถ้วนข้อมูล เพิ่มพูนความรู้นำสู่การปฏิบัติตรวจรับการประเมิน โดยผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนมีมาตรฐาน และตัวชี้วัดที่บ่งบอกถึงคุณภาพของผู้เรียนที่ได้รับการจัดการเรียนรู้ตามมาตรฐาน ตามตัวชี้วัดด้านคุณภาพผู้เรียน ครูมีมาตรฐาน และตัวชี้วัดที่บ่งบอกถึงคุณภาพของครู ในการจัดการเรียนการสอนที่บ่งบอกถึงคุณภาพที่เด่นชัดขึ้น ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินผลงานการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ นายโกลเมตวรรณพิมพ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสอง ประธานกรรมการประเมินผลงานการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ นายสนองดีแสง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดเลาะประชานุสรณ์กรรมการ และนายเมืองมนบำรุงเผ่า ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแต้ราชสามัคคีวิทยากรรมการขอขอบคุณครับ